สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่อง THE BORN มาในวันนี้ครับผมจะพามาทำภารกิจ FLIGHT RECON กันครับคุณผู้ชม ซึ่งภารกิจนี้เนี่ยเราจะได้ skin ปืนสั้น X13 มาเป็นรางวัลด้วยนะครับ แล้วภารกิจจะทำแบบไหนเชิญรับชมได้เลยครับ ไม่รู้ว่ะ
เฮ้ยมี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 
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่อ่านพี่นะ เออมันต้องเอาฮอไปนั้นน่ะแบบพี่เดี๋ยวที่มันว่าแหละ สองร้อยเมตรอ่ะพี่สวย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 ไปไปไป
ใกล้ใกล้
ไปไปไป ทำไมมันบอกว่าเส้นทางการบินวะ อย่างนี้อย่างนี้คนใครจะรู้ว่าว่าว่าต้องอยู่ทะเลทราย
<laughs>
ชุดแน่นไหมน่ะใช่ไหม
ใช่ พี่ทำไงดีอะ
เชี่ย ล่อออกมา ลอกมาลอกมาโอ้โห นัดเดียว โอ้จะตาย อีกตัวใหญ่ป่ะพี่หมดแล้วใช่ไหม
ได้แล้วได้แล้ว
รถมาเหรอพี่เร็วเร็วเร็ว
โอ้ยตายแล้วน่ะตายไปน่ะ
ซ้ายบนเหรอวะ อ๋อตรงนี้เหรอ
ใช่ใช่
เออ เสียบไหนอ่ะ
ไม่รู้มันไม่ได้บอกบอกแค่นี้
นี่ไงข้างล่างนี่ เอ้า
ใช่ ใช่ปะ
ใช่เหรอ
มันบอกแค่นี้ในคลิปอะสองนาทีอะ แต่นี่ไงพี่ดาวน์โหลดตรงนี้ กูดาวน์โหลดแล้ว
ตรงไหนมันขึ้นตรงไหนไม่เห็นขึ้นเลย
เมื่อกี้มันขึ้นข้างฮอเลย
อ๋อขึ้นห้างฮอใช่ไหม
อันเหลืออะไรอะ Attack the Light Last Data คืออะไรวะ มันบอกว่าให้เอาให้เอาเครื่องบินออกไปออก
ขี่ออกได้เลยเหรอ
ออกได้เลยพี่อันที่สามแล้ว อันที่สามมันให้มันให้เราเอาไปออก
ออกได้เลยออกได้เลยใช่ไหม
ใช่ใช่ออกได้แล้ว
Ultra One, be advised, enemy attack helo is heading your way.
มีคนฆ่าบอสเหรอวะ เอาเอาพีพีกลางเราไปกดนี่ก่อน
All Ultra, Dino four is inbound for extraction. Be with you soon. Ultra One, Dino four. We're approaching the L Z. Get it secure.
เอาไปพี่ทำอะไร
Dino four is holding at the extraction point. Advise you get here fast. All Ultras Oscar. Dino four is R T B.
เออ
อ่านไหมวะ อ่านแล้วพี่สวย
เออ หมดสิ้นสักที รอ quest ใหม่มา
อะไรนะรออัพแพดเหรอ
รอแบบมี quest อัปเดตนี้
ผมว่าเอาน่าจะเอาอัพแพดแหละผมว่า
อืม อาจจะซีซั่นสอง
แต่ไม่ได้อะไรอ่ะ
ได้ปืนสั้น
แค่พีโคตรเยอะ
ขี่เข้าไปขี่มาเฉย นี่แหละครับคุณผู้ชม เพียงเท่านี้เราก็ได้ของกันแล้วครับ แล้วครั้งหน้าถ้าเกิดมี quest ไหนที่น่าสนใจเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะมาบอกคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ